อธิบาย ChatGPT ในแบบที่เข้าใจง่ายที่สุดในโลกครับ ถ้าให้ผมเปรียบเปรยนะครับว่า ChatGPT เปรียบเสมือนอะไร ให้คุณเห็นภาพได้ง่ายที่สุด ChatGPT เปรียบเสมือนน้องฝึกงานครับที่จบภาษาศาสตร์ น้องเป็นฝรั่งที่ฟังไทยรู้เรื่อง แต่พูดไทยไม่เก่งครับ ในความหมายดังกล่าวคือ ChatGPT เนี่ยเขาเรียนรู้ในการสร้าง AI ตัวนี้ขึ้นมาจากบทความในอินเทอร์เน็ตเกือบทั้งโลกเป็นแสนล้านบทความครับ และมีหลายภาษาด้วยเช่นกัน แต่เนื่องจากว่า ChatGPT เนี่ยถูกฝึกหรือ train มานะครับในการตอบเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก แต่จริงๆ แล้ว ChatGPT สามารถเข้าใจภาษาไทยได้ครับ ด้วยประโยคดังกล่าวหมายความว่าเวลาที่คุณให้น้องฝึกงานคนนี้ทำงานกลับมา as น้องฝึกงานครับในบทบาทนี้คุณจะต้องตรวจงานคนนี้เสมอครับ และเขาเป็นฝรั่งที่ฟังไทยรู้เรื่อง ดังนั้นความลับหนึ่งข้อเลยสำคัญมากๆ คุณสามารถสั่ง ChatGPT เป็นภาษาไทยได้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ChatGPT เปรียบเสมือนน้องฝึกงานที่จบภาษาศาสตร์ น้องเป็นฝรั่งที่ฟังไทยรู้เรื่อง แต่พูดไทยไม่เก่งครับ หากคุณไม่อยากตกเทรนด์เรื่อง ChatGPT อย่าลืมกดติดตามที่ช่องนี้นะครับ